สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะโดยวันนี้นะคะจะเข้าสู่ในยุคใหม่กันนะคะสำหรับ 2 ประเทศมหาอำนาจอย่างทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากับทางฝั่งของรัสเซียค่ะ ที่ก็ต่างพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ที่เห็นได้ไกลมากขึ้น มีอะไรหลายอย่างนะคะที่น่าสนใจเป็นอย่างมากของตนนะคะ ที่เขาก็พัฒนาขึ้นมาให้มันเหนือกว่ากันสำหรับทางฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นทางฝั่งอย่างทางฝั่งของอเมริกาค่ะ อย่างบริษัท Raytheon นะคะ ก็ได้ทำการเปิดตัวเรดาร์ตัวใหม่สำหรับเครื่องบินรบอย่าง F-15EX และจากทางฝั่งของรัสเซียค่ะ อย่างเจ้า MiG-31I นะคะได้ก็ได้ทำการอัปเกรดระบบขีปนาวุธของตนอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะมาพูดถึงตรงนี้กัน เริ่มจากทางฝั่งของ F-15EX กับเรดาร์ตัวใหม่อย่าง APG-82(V)X ตัวนี้ค่ะ โดยจุดเริ่มต้นของเจ้าตัว F-15EX ตัวนี้นะคะมาเป็นการคืนชีพของเครื่องบินรบยุคสงครามเย็น โดยมันมีรากฐานมาจาก F-15E Strike Eagle ที่ก็เข้าประจำการตั้งแต่ทศวรรษที่ 1980 แต่ในเรื่องของการผ่านการอัปเกรดมานะคะ มันก็จะผ่านในเรื่องของด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ และอาวุธต่างๆ ให้เข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ได้ ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็ทำให้ทางฝั่งของ F-15EX เนี่ยจะแตกต่างกว่าเครื่องบิน Generation ที่ 4.5 อื่น ที่ไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของความเร็วอยู่ 2.5 มัคเท่านั้น แต่คือขนาดเรดาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของตะวันตกอีกด้วยค่ะ และนั่นจะเป็นที่มาของการเปิดตัวอย่างเจ้า APG-82(V)X จากบริษัทอย่าง Raytheon นั่นเองค่ะ ที่เขาได้เปิดตัวใหม่ โดยเขานะคะทำการระบุว่ามันเป็นการกระโดดในเชิงของเทคโนโลยีครั้งใหญ่ที่สุด ของตระกูลของ F-15 ในรอบหลายสิบปีด้วยกัน ซึ่งเรดาร์รุ่นใหม่นี้นะคะ มันจะใช้เป็นเทคโนโลยีอย่าง GaN หรือ Gallium Nitrate ที่ก็ช่วยเพิ่มในเรื่องของพลังงานขาออกแรงโดยใช้ไฟฟ้าน้อยลง และเกิดความร้อนที่ต่ำลงกว่า ผลได้ที่ได้นะคะตรงนั้นก็คือในเรื่องของเรดาร์เนี่ยสามารถส่งคลื่นได้แรงขึ้น มองเห็นได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิม และยังสามารถติดตามเป้าหมายหลายร้อยเป้าหมายด้วยกันค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าการที่อัปเกรดครั้งใหญ่ขึ้นมาในรอบหลายสิบปีของเจ้า F-15 เนี่ยถือเป็นเรื่องที่เขานะคะก็พยายามทำมาตลอดด้วยกัน และยิ่งเป็นเครื่องบินที่มันมาแต่ในยุคของสงครามเย็นเหล่านี้โอกาสที่มันจะมาเป็นแบบปัจจุบันได้คือยากมากๆ แต่เขาเนี่ยสามารถทำได้แสดงว่ามันก็เก่งจริงๆในด้านของขนาดแล้วก็พลังงานของเรดาร์ตัวนี้นะคะสำหรับเรดาร์อย่าง APG-82(V)X เนี่ยโดยพื้นที่ของมันนะคะ พื้นที่ตรงเสาอากาศขนาดใหญ่ของมันเนี่ยจะใหญ่กว่าเรดาร์ของ F-35 เนี่ยกว่าถึง 50% ด้วยกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าเครื่องบินอย่าง F-15EX เนี่ยสามารถตรวจจับเป้าหมายใหญ่ ๆ ได้เช่นในเรื่องของเครื่องบินลำเลียง หรือขีปนาวุธร่อน ได้จากระยะที่เจ้า F-35 เนี่ยก็ยังไม่เห็นด้วยซ้ำไปค่ะ และด้วยโครงสร้างของเจ้า F-15EX เนี่ยสามารถจ่ายพลังงานไฟฟ้าได้ให้เรดาร์เนี่ยได้สูงกว่าถึง 30% จากเครื่องบินทั่วไปอีกด้วยทำให้เรดาร์ดังกล่าวเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในทุกสภาวะเลยนะคะ คือตัวมันเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเนี่ยมันก็ทำให้ตัวมันเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดกับตัวเครื่องที่มันอยู่ไปค่ะ และทางฝั่งของบริษัทอย่าง Raytheon นะคะก็ยังเพิ่มในเรื่องของระบบอย่าง Multi Function Aperture หรือระบบเรดาร์แบบหลายโหมดนะคะ ซึ่งเรดาร์ตัวเดียวเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งแบบในเรื่องของการสอดแนม การตรวจจับสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ EW และยังทำหน้าที่เป็นระบบควบคุมการยิง หรือ Flight Control Radar ได้พร้อมกันอีกด้วย นั่นหมายความว่าเจ้า F-15EX เนี่ยสามารถตรวจจับได้ ขัดขวางเรดาร์ข้าศึก และล็อกเป้าหมายพร้อมกันในจอเดียวกันค่ะ ก็เป็นความสามารถที่เขานะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไป ให้ตัวมันเนี่ยมีฟังก์ชันหลากหลายมากขึ้นในการทำภารกิจต่างๆ เพราะถ้าลองเอาเจ้าตัวนี้นะคะ ไปเปรียบเทียบกับเครื่องบินทางชาติตะวันตกเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับเรดาร์อย่าง AN APG 81 ของ F-35 หรือ AN APG 85 ที่ก็ใช้ใน F-35 รุ่นใหม่เนี่ย เจ้า APG 82 VX ตัวนี้นะคะ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า และก็ใช้พลังงานสูงกว่าอย่างมากค่ะ ที่มาเจ้า F-35 เนี่ยจะยังคงได้เปรียบในด้านของความเป็น stealth หรือการเป็นล่องหนที่โอกาสการตรวจจับจะน้อยกว่า แต่เจ้า F-15EX เนี่ยก็ยังจะได้เปรียบในด้านของการมองเห็นก่อน แล้วก็สามารถยิงได้จากระยะไกลก่อนนั่นเองค่ะ เพราะเขานะคะจะเอาเจ้าตัวเรดาร์ตัวนี้เนี่ยไปติดตั้งกับเจ้า F-15EX รุ่นใหม่ของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ซึ่งอาจจะเป็นรุ่นอย่าง F-15E Strike Eagle รุ่นเก่า ก็เป็นเครื่องบินถือว่าอายุเกินกว่า 30 ปีด้วยกัน เขาก็ยังคงจะไปติดกันอยู่นะคะ และมันนะคะยังสามารถทำศักยภาพในเชิงของยุทธศาสตร์ได้มากมายด้วย ก็สามารถใช้ร่วมกับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล อย่าง L ARAM ตัวนี้นะคะ ที่ก็มีระยะการยิงเกินถึง 300 กิโลเมตรด้วยกัน ก็เทียบเท่ากับ PLXX จากทางฝั่งของจีนด้วย และเมื่อทำงานร่วมกันกับเครื่องบิน stealth อย่าง F-35 หรือ F-22 ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นเครือข่ายล่าสังหารในอากาศที่ครอบคลุมรัศมีหลายร้อยกิโลเมตรอีกด้วยค่ะ ก็เป็นนวัตกรรมที่เขานะคะก็พัฒนา ก็จะเป็นเทคโนโลยีต่างๆที่เขานะคะ ก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อจะเสริมในเรื่องของกองทัพของตน ให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น ตามยุคเวลาที่ผ่านไปนั่นเอง ผ่านมานะคะจากทางฝั่งของรัสเซียกันบ้างค่ะ เขาก็ไม่หยุดนิ่งนะคะ ในด้านของเทคโนโลยีทางอากาศเช่นกันสำหรับเจ้ามิก 31 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินสกัดกั้นที่เร็วที่สุดในโลก เพราะตัวมันนะคะมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.83 มัคด้วยกัน และเมื่อมันนะคะถูกพัฒนาเป็นรุ่นอย่าง MiG 31K และ MiG 31I เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแพลตฟอร์มขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกโดยสมบูรณ์อีกด้วย ซึ่งล่าสุดนะคะมันมีรายงานหลายที่เขาเปิดเผยว่าเจ้าขีปนาวุธอย่าง KH-47M2 Kinzhal ที่เจ้า MiG-31I เนี่ยใช้ในการอัปเกรดเส้นทางการบิน แล้วก็ระบบนำวิถีใหม่ให้มันสามารถเป็นวิถีโค้งได้ในระหว่างการบินนั่นเอง นั่นหมายความว่ามันสามารถหลบหลีกสกัดกั้นของระบบอย่าง Patriot หรือ SAMP/T ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้สามารถเลี้ยวและเป็นระดับความสูงในช่วงกลางของวิถี สร้างความสับสนให้กับระบบเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งต้องพยายามคำนวณวิถีใหม่อยู่ตลอดเวลานั่นเอง ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ที่เขาก็พัฒนาอีกแบบหนึ่งขึ้นมาให้สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางได้ก่อนที่มันจะโจมตีเป้าหมายจริงๆ ก็ทำให้ทางฝั่งของตรงข้ามตรวจจับได้ยากค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ความสามารถพิเศษของมันนะคะ อย่างเจ้า MiG-31I เนี่ยก็ยังได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้สามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียมหรือ ASAT ทำให้สามารถบินขึ้นได้บนรันเวย์สั้นๆ แล้วก็ในพื้นที่หนาวจัดได้ด้วย รวมถึงในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ EW ที่ก็ช่วยให้มันนะคะ สามารถควบคุมอาวุธหลายอย่างได้พร้อมกันอีกด้วยค่ะถึงแม้ว่าทางฝั่งของยูเครนนะคะ จะบอกว่าเจ้า Patriot เนี่ยมันยิงเจ้าสกัดกั้นเจ้า Kinzhal ได้น้อยลงถึง 6%ด้วยกัน แต่ถ้าเราเอาลองทั้งสองตัวนี้นะคะ ระหว่างเจ้า Patriot กับ Kinzhal มาเปรียบเทียบกันเนี่ย เจ้า Patriot ก็ยังคงมีข้อจำกัดในด้านของคำนวณแบบเรียลไทม์นั่นเอง โดยเจ้าขีปนาวุธอย่าง Kinzhal ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเป็นตัวล่อได้หรือ decoy เพื่อทำการระบบติดตามของ Patriot หรือแม้แต่กระทั่งการบินออกนอกกรอบเพื่อตรวจจับของเรดาร์ก่อนจะกลับเข้าสู่เส้นทางการโจมตีในครั้งสุดท้าย ซึ่งในฝั่งของอิกอร์นิกนัทนะคะโฆษกของกองทัพอากาศของยูเครนก็ยอมรับจริงๆว่าเจ้า Kinzhal และอิสคันเดอร์รุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นขีปนาวุธที่หลบหลีกได้ดีที่สุดในขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองค่ะ และนี่จะเป็นเหตุผลทำไมระบบป้องกันขั้นสูงของตะวันตกเนี่ยต้องเร่งพัฒนาเวอร์ชันใหม่ขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นได้ชัดนะคะว่าเขาก็แบบว่าเริ่มมีอะไรใหม่ๆ มากมายที่ก็เรานำเสนอขึ้นไป แน่นอนนะคะ ก็เพื่อทำการสกัดกั้นขีปนาวุธดังกล่าวที่พูดไปนั่นเองด้วยบทสรุปทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการแข่งขันที่ก็สะท้อนให้เห็นถึงภาพชัดว่าสงครามยุคใหม่เนี่ยไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องของจำนวนเครื่องบินอีกต่อไปแต่มันคือการแข่งขันระหว่างเรดาร์ที่ใครเห็นได้ไกลที่สุด กับขีปนาวุธที่หลบเลี่ยงได้ดีที่สุดนั่นเองเดี๋ยวไม่กี่ปีข้างหน้านะคะ เมื่ออย่างเจ้า F-15EX เนี่ยพร้อมกับเรดาร์ตัวใหม่ แล้วก็ขีปนาวุธตัวใหม่ ในขณะนี้เจ้า MiG-31I นะคะจากทางฝั่งของรัสเซียก็ยังคงพัฒนาขีปนาวุธอย่าง Kinzhal อย่างต่อเนื่อง โลกเราเนี่ยอาจจะได้เห็นในเรื่องของการแข่งขันของสุดยอดเครื่องบินยุคของสุดท้ายของ generation ที่ 4 ก่อนในยุคเครื่องบิน generation ที่ 6 จะเริ่มขึ้นอย่างเต็มตัวค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเหมือนคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ